สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ แอดมินแนะนำให้ชมกับ Toyota Yaris นะคะ ตัว E ค่ะทุกท่าน เครื่องดีสามารถเดินทางไกลได้นะคะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลค่ะ แอร์เย็นๆนะคะ ทรงก็พอใช้ได้ค่ะทุกท่าน ราคาคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคานี้สนใจสามารถเจรจาต่อรองกันได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยค่ะทุกท่าน เกียร์ออโต้นะคะ Toyota Yaris ปี ศูนย์หก ตัว E ค่ะ สภาพพร้อมใช้ได้เลยนะคะ ภาษีไม่ขาดค่ะทุกท่าน ขับขี่ใช้งานได้ปกติ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้ต่อรองได้ รถอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ มีเบอร์ติดต่อผู้ขายนะคะ ใส่ไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติม ท่านสนใจยังไงนะคะ ติดต่อทักเข้าไปได้โดยตรงเลยค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านนะคะ แอดมินก็เพียงแนะนำให้ชมกันเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ